น้ำหมักไล่แมลงจากหน่อไม้นะครับคือน้ำหมักที่ได้จากการนำหน่อไม้มาผ่านกระบวนการหมักช่วยลดต้นทุนในการซื้อยาไล่แมลงสำหรับวิธีทำนะครับเราทำการปอกเปลือกหน่อไม้ออกก่อนนะครับเมื่อเราปอกเปลือกหน่อไม้เสร็จแล้วนะครับต่อไปเราก็ทำการฝานครับ ต่อจากนั้นนะครับเราก็จะเติมน้ำนะครับให้พอท่วมหน่อไม้พอนะครับทำการปิดฝาหลังจากที่เราทำเสร็จแล้วนะครับเราเก็บไว้ในที่ร่มโดยทำการหมักประมาณ3วันสำหรับวิธีการใช้นะครับเราทำแบบฉีดพ่นใช้ฉีดพ่นให้ทั่วทรงพุ่มหรือว่าทั่วต้นไม้ของเราที่มีเพลี้ยไม่ว่าจะเป็นเพลี้ยพวกแมลงต่างๆมันจะมาทำการรบกวนน้ำหมักไล่แมลงจากหน่อไม้สูตรนี้ทดลองแล้วรับรองได้ผลดีครับ สวัสดีครับผมจ่าสิบเอกขุนแผนสีลาโคตรครับในวันนี้จะมาสาธิตวิธีการทำน้ำหมักไล่แมลงจากหน่อไม้ครับ น้ำหมักไล่แมลงจากหน่อไม้นะครับคือน้ำหมักที่ได้จากการนำหน่อไม้มาผ่านกระบวนการหมักเพื่อให้ได้สารที่อยู่ในหน่อไม้ครับคือสารไซยาไนด์สารตัวนี้จะมีฤทธิ์ในการ ขับไล่แมลงนะครับ ประโยชน์ของน้ำหมักตัวนี้นะครับเป็นน้ำหมักที่เราทำได้ง่ายนะครับช่วยลดต้นทุนในการซื้อยาไล่แมลงอีกทั้งหน่อไม้นะครับก็สามารถหาได้ตามภูมิประเทศหรือว่าตามพื้นที่ท้องถิ่นของเรานะครับแมลงนะครับที่ไล่นะครับก็คือเป็นพวกเพลี้ยชนิดต่างๆหรือว่าแมลงปีกแข็งทุกชนิดอีกทั้งนะครับน้ำหมักตัวนี้นะครับไม่เป็นพิษต่อผู้ใช้นะครับไม่เป็นพิษต่อสิ่งแวดล้อมนะครับ สำหรับอุปกรณ์นะครับก็มีหน่อไม้นะครับหน่อไม้ตัวนี้นะครับจะใช้เป็นหน่อไม้สดเราจะใช้หน่อไม้ชนิดไหนก็ได้ต่อไปก็เป็นมีดนะครับสำหรับฝานแล้วก็เฉาะนะครับภาชนะหมักก็น้ำเปล่านะครับน้ำเปล่าเราจะใส่แค่พอท่วมหน่อไม้พอนะครับ สำหรับวิธีทำนะครับเราทำการปอกเปลือกหน่อไม้ออกก่อนนะครับ เมื่อเราปอกเปลือกหน่อไม้เสร็จแล้วนะครับต่อไปเราก็ทำการฝานครับ การฝานหน่อไม้นะครับแล้วแต่ความเหมาะสมนะครับจะฝานชิ้นใหญ่หรือว่าชิ้นเล็กนะครับแต่เราควรที่จะฝานชิ้นเล็กไว้ก่อนนะครับ ต่อจากนั้นนะครับเราก็จะเติมน้ำนะครับให้พอท่วมหน่อไม้พอนะครับ ทำการปิดฝา หลังจากที่เราทำเสร็จแล้วนะครับเราเก็บไว้ในที่ร่มโดยทำการหมักประมาณ3วันกระบวนการหมักไม่ต้องเปิดฝาก็ได้ครับหลังจากครบ3วันครับเราก็จะกรองเอาส่วนที่เป็นน้ำครับนำไปใช้งานครับส่วนเนื้อหน่อไม้นะครับเราก็นำไปทำเป็นหน่อไม้ดองหรือว่านำไปทำเป็นปุ๋ยก็ได้ครับ การใช้งานนะครับในอัตราส่วนถ้าเป็นถังฉีดพ่นถัง 20 ลิตร เราใช้ประมาณ 1 แก้วน้ำหรือประมาณ 200 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตร ถ้าเป็นแบบฟอกกี้นะครับเราใช้ประมาณ 20 ซีซีหรือ 1 ช้อนโต๊ะนะครับ สำหรับวิธีการใช้นะครับเราทำแบบฉีดพ่นใช้ฉีดพ่นให้ทั่วทรงพุ่มหรือว่าทั่วต้นไม้ของเราที่มีเพลี้ยไม่ว่าจะเป็นเพลี้ยพวกแมลงต่างๆมันจะมาทำการรบกวนเราควรที่ใช้งานสัปดาห์หนึ่งก็ประมาณ 2-3 ครั้งต่อสัปดาห์ครับหรือเราสังเกตเห็นเพลี้ยที่ต้นพืชของเรานะครับเราก็สามารถนำไปใช้งานได้เลยนะครับเราจะใช้ในช่วงเย็นนะครับเนื่องจากช่วงเย็นจะมีอากาศอุณหภูมิที่แมลงนะครับเริ่มออกมาหากินนะครับ เราสามารถเก็บไว้ใช้งานจนกว่าที่เราจะใช้หมดนะครับเราทำปริมาณเท่านี้เราควรที่ใช้หมดในจำนวนนั้นเลยเนื่องจากเป็นวิธีการที่ทำได้ง่ายนะครับ ใช้กับได้ทุกชนิดนะครับไม่ว่าจะเป็นพืชผักสวนครัวหรือว่าไม้ดอกไม้ประดับนะครับ และนี่ตัวอย่างที่เป็นแล้วนะครับเราทำการหมักมาแล้ว3วันลักษณะของสีของมันก็จะเป็นสีขุ่นๆหน่อยนะครับเราก็จะกรองเอาส่วนที่เป็นน้ำนะครับเฉพาะส่วนที่เป็นน้ำ1ฟอกกี้ตัวนี้นะครับเราใช้1ช้อนนะครับ จากนั้นก็ทำการเขย่านิดนึงครับ ตัวอย่างการใช้งานในวันนี้นะครับเราก็จะนำมาฉีดพ่นกับผลน้อยหนานะครับซึ่งตัวนี้จะเป็นเพี้ยนะครับเพี้ยที่มาอยู่กับลูกน้อยหนานะครับเราก็จะทำการฉีดลงไปที่ผลของมันเลยนะครับตรงไหนมีเราก็ทำการฉีดเลยนะครับ หลังจากที่เราทำการฉีดไปแล้วนะครับถ้าพรุ่งนี้มันยังมีอีกเราก็นำมาฉีดอีกนะครับจนกว่าที่มันจะหนีนะครับ สำหรับท่านผู้ชมนะครับที่รับชมรายการนี้อยู่นะครับการทำน้ำหมักไล่แมลงนะครับจากหน่อไม้นะครับวิธีการทำที่ง่ายและอีกอย่างไม่เป็นอันตรายต่อผู้ใช้เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมอีกทั้งยังเป็นการลดต้นทุนลดค่าใช้จ่ายในการซื้อยาฆ่าแมลงนะครับหน่อไม้นะครับเป็นวัสดุธรรมชาตินะครับที่เราหาได้ตามท้องถิ่นเราก็นำมาใช้กระบวนการหมักก็ไม่ได้นานครับ น้ำหมักไล่แมลงจากหน่อไม้สูตรนี้ทดลองแล้วรับรองได้ผลดีครับ